ครับสวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้พบกับผมนาย Bon Ball Channel กับ เกม Modern Warships นะครับผม นะวันนี้อยู่กับเจ้าเรือ CN Type ร้อยนะครับ วันนี้อยากเล่นพิเรนหน่อยนะครับตามคำเรียกร้องของน้องๆ <laughs> ของน้องๆนะครับกับเราจะใช้ p-700 นะครับ granite นะ เป็น missile ที่คงความแรงอานุภาพมหากาฬมากนะครับที่ damage สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ซึ่งยิงไปทีนี่หักในแน่นอนนะครับแล้วก็ ใช้เป็น ที เอ ห้าสิบสาม นะครับของ tier สามนะ คิดก่อน ลูกละสี่หมื่นสี่ สี่สี่สิบหกแสนหกอะครับเพื่อนๆนะครับแสนห้าหกอะครับนะแสนห้าหกอะเรามา test กันเลยอ้าว เค ดี ดี เอ็กซ์ มาครับเพื่อนๆอย่างนี้ก็หวานหมูดีครับ ปล่อยแค่นี้ก็แตกแล้วมั้งเนี่ย อือหือ อือหือนี่แค่ลูกกระจอกกันเนี่ยเอาไปอีกสองลูกไปจะได้แตกออกกดผูทัน ปล่อยเขาไปก่อนให้เขาไปเติมเลือดก่อนเดี๋ยวจบไวนะ เล็งเล็งช้าข้อเสีย granite คือเล็งช้าครับ ระยะไกลมากกระสุนน้อยนะครับ อ่านาฮิมอฟมาพี่ขอจัดสักสี่ลูกเหนียงๆเลยตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สี่ลูกไปนะครับ จะถึงไหมครับเราดำก่อน ถึงไหมครับสี่ลูกถึงไหมครับโอ้ พุ เนี่ยข้อเสียของ granite ครับมันช้านะครับ <laughs> กว่าจะไปถึงเพื่อนๆนี่โอ้ เขาทั้งจุดพลุแล้วก็แล้ว เอ เอ ทำลายก็นี่อย่างนี้แตกแน่นอนเลย ถ้าสี่ลูกนี้เข้าแตกแน่นอนครับโฮมรันครับผม ตุ้ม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  หืมสัดใจ ขอวาร์ปไปหน่อย อือหือเจอรัลอาร์ฟอร์ด จอดอยู่ตรงนั้นแหละ นะพี่ฝากไปสี่ลูกนะเหนียงๆเลยนะ มีจุกข้างในบ้างอะ ถ้าไม่แตกนี่ก็ ก็ไม่รู้จะเรียกไงแล้วไปอีกไปอีกไปอีก อือหือมีแสนห้าหกอะครับเพื่อนๆว้าวนี่ นี่นึกว่ากระสอบทรายชั้นดีเนี่ยปล่อยอีกไปอีกอีก อือหือแป๊บเดียวสี่แสนครับเพื่อนๆยังไม่ถึงสองนาทีเลย นะครับอ่ะมา สงสัยโดนเพื่อนรัดแล้วเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับวาร์ปดีกว่าครับ นะไปใกล้ๆหน่อย นะครับเพื่อลดระยะเวลานะโอ้มันเดินทางช้าเหลือเกินเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเป็น ยี่สิบสามสิบ นาทีนะ <laughs> โอเคไปต่อครับ นี่ลำนี้เราเราไม่ถึงนะไม่ทันเพื่อนเขาเหลืออีกลำนะครับเป็นเรือดำน้ำโอ้โหกว่าจะหมุนไป ใบพัดก็เล็กเล็กเรือก็ย้ายใหญ่ นะครับเรือเราทรงคล้ายๆปลาวาฬเลยนะ นะครับ อ่ะโอเคใกล้ถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะดำเนินการ มาให้พี่ปั๊มซะดีๆมาให้พี่ทำ damage ซะดีๆ ไอ้น้องจะไปไหน อืมขอปั๊มหน้าหน่อยเถอะ ข้อดีของ type ร้อยคือเลือดเยอะครับ นะ มันก็เลยทนต่อตอร์ปิโดเขานะครับ แต่ถ้าโดนเยอะๆก็แตกกันนะ ยิงไหมครับ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาครับ อยู่ไม่ได้นานหรอกครับ เพราะตอร์ปิโดเพียบเลยครับ <laughs> โดนเราอีกลูกหนึ่ง โดนเราอีกลูกหนึ่ง สองลูกติดครับ เขาขึ้นแล้วเขายอมแล้ว ไม่รู้ว่ายอมหรือ โอ ทู หมดนะครับ แตกแล้วครับ โอเค จบไปครับตานี้ ทำ damage ไปแค่สี่แสนกว่าเองนะครับ เรามาต่อแมตช์ที่สองนะครับ นะ ยับ ขยับ <laughs> ต้องจำขัดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ถึงนะ เพราะมันลอยน้ำนานมากนะเพื่อนๆ นี่เก้านาทีครึ่งเลย ผ่านไปสามสิบวิเพิ่งลอยถึงนี่เองครับเพื่อนๆ อื้อหือ อื้อหือ เนี่ยนะครับเพื่อนๆ เราต้องดำก่อนนะ เจอ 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 เดี๋ยวก่อนนะ เจอเจอแล้วอาร์ฟอร์ดนะ ต้องระวังหน่อย เหมือน เหมือนเขาดักผมอยู่ทางขวาไม่รู้เรืออะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆแล้วกัน ตอนนี้จัดการเจอแล้วอาร์ฟอร์ดกันครับ โห ถ้าชุดนี้เข้านะ เพื่อนเอ้ย มีแตกได้เลยนะครับ โอ้ย ยามาโตะนะครับ แตกไหมครับ เจอแล้วอาร์ฟอร์ด เดี๋ยวดูกันนะครับ โอ้โห โดนไปแสนสี่ นี่ถ้าผมบอกเลย ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ไม่รอดนะครับ จริงๆ เดี๋ยวจัดการยามาโตะก่อน โผล่ไปมีแตกนะครับ เรามีแตกนะครับ <laughs> เพราะเขายิง burst ได้แรงนะครับ นะ ยามาโตะนี่คือเรือ เรือจันบานที่โหดมากนะครับ โอเค เขาถอยไปแล้วนะครับ แต่เรือเรามีชั้นเชิงดีนะ ใช้คำว่าชั้นเชิงด้วย คือเกาะเราครับ มันเป็น slope เวลาเขายิงมามันจะเด้งไปนะ นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกมหรือเปล่านะครับ แต่เวลายิงมาเขาน่าจะโดน damage ไม่เต็ม ถ้าไม่ใช้ไอโคอาริเทียเนาะ หรือปืนเลไอเรียวกัน โอ้ย ลิ้นเลิ้นพังหมดแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่หายร้อนในนะ พูดยังไม่ชัดนะ โผล่มาอีกแล้ว อื้อหือ แตกนะครับ เจอโรอาฟอร์ด เราไม่ได้ลาดนะ โอเค เราจะพยายามดำไปหายามาโตะนะครับ แล้วเราไปโผล่หน้ายามาโตะเนี่ย ผมบอกเลยนะ ยามาโตะไม่เหลือครับ นะครับ เราไม่เหลือให้ยามาโตะยิงนะ <laughs> โดนสองเบิร์กน่าจะแตกนะครับ แสนห้าแสนห้านะ นี่ยังล็อกเป้าเขาไม่ได้นะ เราก็จัดการเรือดำน้ำให้ก่อน ดิมิตี้นี่คือเรา เราไม่สนใจเขาหรอกครับ เพราะว่าเขาก็ไม่สนใจเราเหมือนกัน <laughs> นะครับ จริงๆหน้าที่เราคือจัดการดิมิตี้ก่อนนะ แต่ด้วยหน้าที่ของ cn Type ร้อยที่มี missile เยอะเนี่ย ไปสนับสนุนการรบดีกว่านะครับ โอเค เราปล่อยล่อเป้าไปก่อนนะครับ ให้เขา โอ้ย เกือบโดนเรานะครับ โอเค ปล่อย granite ไปแล้วนะครับ หวังผลนะครับ น่าจะโดนอยู่ แต่โดนเท่าไหร่เดี๋ยวดูด้วยกัน บุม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  เจ็ดหมื่นแปดนะครับ สองลูก มี มีหักในอะครับ บอกเลย เดี๋ยวเราเพื่อนล่ายามาโตะนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการเจลโรอาร์ฟอร์ดครับ ส่วนดิมิตี้ข้างหลังปล่อยไปครับ โอเค เขาสนใจทางนู้นละ เดี๋ยวเราขึ้นนะครับ เราต้องขึ้นไปจัดการยามาโตะนะตัวนี้ตัวพลิกเกมได้เลย อ่ะเขาหนีเราว่ะ ไม่ถึงแน่เลย ปล่อยตอร์ปิโดไปแล้วกันนะครับ โอเค ทันอยู่ โอ้ย ติด ติด ติดน้ำครับ โอเค เสียไปลูกสองลูกเนาะ บุ้ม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 ไปแตกว่ะ โอเค ได้อยู่ เพื่อนทำแตกนะครับ เลือดเราหายไปเลยแสนหนึ่ง นี่ครับ กระสอบทราย โอ้ ข้อเสียของ granite ก็คือเนี้ยครับ สมมุติเวลาเราโดนดำน้ำ ถ้าโดนน้ำนิดนึง มันก็ไม่ไปต่อแล้วนะ มันก็หยุดเลยนะครับ granite นะครับ ซึ่งถ้าผุดผุดโผล่โผล่เนี่ยต้องโผล่ให้สุด ขึ้นให้สุดลงให้สุดนะครับ นะ แหม ขึ้นให้สุดลงให้สุดลงอะไร คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะโอเค ยิงไปครับ นี่ครับ เจโร่อาฟอร์ดโดนสามลูก บุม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  หืม บอกเลยเจ็บหนักนะครับ ขอเน้นๆ ขอเน้นๆ โอ้โห ล็อกเป้าอีกทีนึง เนี่ย วิ่งอ้อมกันสิบรอบแล้ว ยังล็อกเป้าไม่เสร็จเลย บุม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  แกนอีกสามลูก บุมบุม อุ้ย เป็นไงล่ะ เล่นได้นะครับ แต่ไปใช้สถานการณ์จริงไม่ได้ granite อะหัวร้อน <laughs> โอเค ตอนนี้ก็จบไปสวยนะ เก้าแสน แต่จมเรือได้แค่ลำเดียวนะครับ ไปดูต่อ อ่ะ ด่านลูกรักผมเองนะครับ ขยับมาใกล้ๆหน่อย ไม่ค่อยเห็นนะ การเดินเรือของ cn Type ร้อย มันก็จะช้าแบบนี้ อ้าว เขาเห็นเราก่อน เจอยามาโตะด้วย เราเป็นเป้าซ้อมแล้วอย่างเงี้ย ดำนะครับ อย่ารอช้า อย่า อย่าคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งเลือดเยอะเป็นพระเอกอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ นะครับ ต้องพยายามหลบหลีกศัตรูหน่อยนะครับ ตอนนี้ศัตรูเราคือยามาโตะนะ เพราะว่าเราไม่เห็นศัตรูลำอื่นเลยนะครับ ซึ่งเขาเล็งเราอยู่แล้วแหละ สังเกตดิเขาไม่หันหน้าเรือไปไหนเลย โอ้ เจอสองลำด้วย โอ้โห เจอวาริแอกด้วย ถ้ายืนข้างยามาโตะนี่คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่ต้องกด เอ เอ แล้ว ไม่ต้องกดพูแล้ว เอ เอ ทำงานแตกหมด ขอลองหน่อย โอ้ย test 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 จุดพูดิ ไม่จุดว่ะ ปล่อยกันอีกไปครับ โอเค ถ้าเขาไม่จุดนะ แตกสี่นะครับ มีจุงนะ บุมบุม โอ้ย โดนยำ อืม ผมเกลียดวาริแอกลำนี้ว่ะ แม่งได้รู้งานเกิน แม่งอยู่ข้างยามาโตะเลยครับ ถ้ากับว่าเขาเนี่ยนะครับ จะกัน เอ เอ ของเราแทบหมดเลยนะ คิดสภาพถ้าตาไหนมีอ่าวาริแอกสักสามลำนะ อยู่ข้างยามาโตะนะ ผมว่าแพ้ ทีมเราแพ้นะครับ <laughs> โอเค เราเข้าใกล้แล้วนะ เราจะเสี่ยงนะ เราจะเป็นสายลุยนะ นะ เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยหวังอะไรกับเขาไม่ได้หรอกนะครับ นะ ดูดูเขาให้ท่าแล้วนะครับ ให้ท่าแล้วนะครับ เขาถามว่าทำไมเราไม่ เราไม่มาจอดสักที เนี่ย ให้ท่าขนาดนี้ เอาไม่ใช่ <laughs> คนละท่ากันนะครับ โอเค ยิงไปครับยามาโตะ อืม ขอพุดหน่อยเหอะ ขอโดนหน่อยเหอะ ขอสักหน่อยเหอะ ขอสักชุดเถอะ จริงๆ จมเพราะเราเถอะ อื้อหือ มันรู้มากเลย เหลืออีกลูกหนึ่งครับ ลูก ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายของข้า ตุ้ม เป็นของเรานะครับยามาโตะ เรียบร้อยครับผม นะ ก็ ทำ damage ยามาโตะลำเดียวเลยเนี่ยสองแสนหกเนี่ยไม่ทำลำอื่นเลย เจอเจอวาริแอกนี่ยากนะครับโผล่มาอย่างนี้ขอหน่อยเหอะปุ๊บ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 ล่อเป้าให้เขาจุดพลุก่อนครับ เขาไม่จุดว่ะ ปล่อยปล่อยปล่อยทีละลูกนะครับ test นะ โอเคโดนอ้าวเอเออ้าวไม่เอเอไม่กันอย่างนี้ก็แตกครับเอาโอเคปล่อยหมดเลย แตกหมดเลยจับได้หมดเลยวะ <laughs> เสียของครับเสียของดำหมดครับเสียของ โอ้ยเสียของหมดเลย นะครับ แล้วผมนี่ผมบอกเลยนะพวกวาริแอกนะครับเลนไฮนะ นะ อาจจะคอฟอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โหเขา ชอบอะไรกับ ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้นะ มีขอสองลูกเถอะเน้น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 โอ้ไม่เข้าสักลูกเลยครับ เจอ พวกนี้ทำใจเลยครับ เงียบครับอึ้งครับทำอะไรไปต่อไม่ได้ครับเจอแต่วาริแอก ถ้าถ้าพุ granite เจอวาริแอกนี่คือจบแหละนะครับคือจบแล้วเหลือตัวเนี้ยพอร์ตรอยัลมีลุ้นอยู่ นะครับแต่แต่เขาก็แรงกับเราเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องรอโผล่ขึ้นไปนะ นะครับไม่รู้ว่าเราจะได้จัดการเขาหรือเปล่าหรือเขาจะจัดการเรานะเลือดเลยแสนสี่ ซึ่งโอเคเราก็ปล่อยตอร์ปิโดไปก่อนนะ ระหว่างรอ regen นะครับจะได้ไม่เสียฟรีเพราะเขาจมเราใต้น้ำไม่ได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง เราก็รอไป แต่ถ้าเราเฮ้าเราก็เปิดมาหน่อยดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับจุดพลุครับก็มาดิครับ granite ผมเหลือเยอะครับสองลูกครับผม ปุ้ม โดนลูกเดียวอ่ะ ไม่เป็นผลดีนะครับ granite นะ นะยากอยู่เหมือนกันโอเคโดนล้าไปครับ นะ เหลืออีกที่หนึ่ง ก็โอเค อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่นนะครับโอ้ยถ้าเราอยู่อย่างนี้เดี๋ยวให้เพื่อนเราจัดการดีกว่า เพราะกว่าจะถึงเราอีกน่าจะอีกนานนะครับ โอเค หาก่อน เป็นไงครับเพื่อนๆนี่ขอจบเรือดำน้ำเถอะ ไม่ได้จบแน่เลย โอเคปล่อยครับปล่อยทุกชุดครับมีอะไรปล่อยหมดเลยครับปุ๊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 บจุดพลุด้วยปุ๊บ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  อืมผมบอกเลยแตกแน่นอน อืมติดหินนะเนี่ยเราเนี่ย แม่เป็นตีเลย เป็นตีเป็นตีตีหินเลย <laughs> เป็นติ๋นติ๋นเออไม่เอาเนี่ยไม่ผวนนี่หว่า <laughs> โอเคเลือดเราได้แสนหนึ่งแล้วเราเราบูได้แล้วนะกับ cn เขานะ cn เหมือนกันก็ก็มาดิครับ ทำไมต้นเกมเราไม่เจอเนี่ย มัวแต่ไปลุยคนอื่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะล่อให้เขาจุดพลุก่อนนะ ตุ้ม โอเคโอ้เขายังเหลือก็เหลือบานเลยว่ะ แต่โทษทีนะครับ ผมเล่นตอร์ปิโดไว้ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็จบไปแค่หกแสนกว่านะครับ นะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆครับ ก็ภารกิจวันนี้นะครับ กับการเล่นเจ้า Type ร้อยนะครับ CN Type ร้อยกับ granite สี่ Burst นะครับ นะ ก็ทำ damage ไปได้เกือบล้านเหมือนกันบางตา นะครับ แต่มันอืดครับ เรือมันอืดด้วยด้วยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ missile อืดเนี่ยมันก็ไม่คุ้มไง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ Swarmer น่าจะคุ้มสุดไม่ก็ เอ็กซ์ สามสิบสาม นะ นะครับ ก็เอาเป็นว่า เอ้ย เอ็กซ์ สามสิบห้า เอ็กซ์ สามสิบสาม มาจากไหนเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวภารกิจหน้าทำอะไรต่อเดี๋ยว คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ คลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมคัดดูแล้วอันไหนน่าทำเดี๋ยวไปทำให้นะครับ โอเค วันนี้ก็ นะครับ ครบเครื่องเรื่องความมันไปแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ โชคดีครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่กด subscribe เนี่ยใจร้ายมากเลยนะ นะครับ โอเค ไปแล้ว เจอปืนครับผม ปัง